อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ 5.4 นะคะ คณิตศาสตร์ป.6 เล่ม 1 ค่ะ บทที่ 5 แบบรูปค่ะ อันนี้ก็จะอยู่ในหน้าที่ 145 ค่ะ ร้านขายสินค้าโอท็อปร้านหนึ่งจัดเรียงหมอนขวานเป็นชั้นๆดังรูป ข้อนี้นะคะเขาถาม 2 คำถามค่ะ คำถามแรก ถ้าต้องการเรียง 8 ชั้นจะต้องใช้หมอนขวานกี่ใบ และคำถามที่ 2 คือ ถ้าทางร้านมีหมอนขวาน 100 ใบ จะเรียงได้ทั้งหมดกี่ชั้น และชั้นล่างสุดมีกี่ใบ ลักษณะการเรียงหมอนนะคะ ก็จะคล้ายๆกับข้อที่เรียงขนมลูกเต๋านะคะ ก็ต้องคิดเป็นชั้นๆไปนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในคำถามของข้อแรกก่อน ก็คือ ถามว่าถ้าต้องการเรียง 8 ชั้นเนี่ยต้องใช้หมอนขวานกี่ใบ เราก็ต้องมาคิดกันในแต่ละชั้นก่อนนะคะ ทีนี้ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 1 เนี่ยก็จะเป็น 1 ใบ จำนวนชั้นนะคะ ชั้นที่ 1 1 ใบ และทีนี้ในชั้นที่ 1 เนี่ยก็จะมีหมอนแค่ใบเดียว ชั้นอื่นก็จะไม่มีเนาะ เราก็จะขีดไว้ค่ะ ต่อมาชั้นที่ 2 ชั้นที่ 2 ก็จะเป็นรูปที่ 2 นะคะ 2 ชั้น ชั้นที่ 1 มี 1 ใบ ชั้นที่ 2 มี 3 ใบ รวมได้ 1 บวก 3 เท่ากับ 4 ต่อมา 3 ชั้น 3 ชั้นนี่เราทราบแล้วว่าชั้นที่ 1 กับชั้นที่ 2 เนี่ยมีกี่ใบใช่ไหม ชั้นที่ 1 ก็มี 1 ใบ ชั้นที่ 2 มี 3 ใบ ต่อมาชั้นที่ 3 มี 5 ใบ ก็จะได้ ชั้นอื่นก็ขีดไปนะคะ รวมทั้งหมด 1 บวก 3 บวก 5 ได้ 9 ใบ ต่อมาชั้นที่ 4 ต่อมาไม่ใช่ชั้นที่ 4 ต่อมาเรียงหมอน 4 ชั้นแบบนี้นะคะ ก็มาดูว่า ชั้นที่ 1 ถึง 3 เนี่ยเราทราบแล้ว จำนวนใบของหมอนเราทราบแล้ว แต่ว่าชั้นที่ 4 เนี่ยเราก็มานับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 ชั้นที่ 4 มี 7 ใบเนาะ ชั้นที่ 4 ก็คือชั้นล่างสุดนะคะ เวลาเขานับชั้นนะ เขานับจากบนลงล่างนะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเรียงไป 4 ชั้นแล้วชั้นอื่นๆที่ยังเรียงไม่ถึงเนี่ยก็ไม่มีนะคะ ก็ขีดไว้ รวมแล้วจะได้กี่ใบ 1 บวก 3 บวก 5 บวก 7 ได้ 16 ใบ ต่อมาถ้าเรียง 5 ชั้นล่ะ เราจะทราบไหมคะว่าชั้นที่ 5 เนี่ยจะมีหมอนกี่ใบ ทีนี้เราก็ทราบชั้นที่ 1 ถึง 4 แล้วใช่ไหม ก็ 1 บวก 3 บวก 5 บวก 7 แล้วนักเรียนคิดว่าชั้นที่ 5 เนี่ยจะต้องมีหมอนกี่ใบคะ ดูจากลักษณะแบบรูปการเพิ่มของจำนวนหมอนในแต่ละชั้นแล้วนะคะ 1 3 5 7 แสดงว่าชั้นที่ 5 เนี่ยต้องมี 9 ใบ ทีนี้ พอเรานำจำนวนหมอน 1 3 5 7 9 เนี่ยนำทั้งหมดเนี่ยมาบวกกัน มันก็จะได้ 25 ต่อมาถ้าเรียงหมอน 6 ชั้น ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 5 เราทราบจำนวนละ 1 3 5 7 9 ชั้นที่ 6 ก็ต้องเป็น 11 ใช่ไหมคะ ถ้านำทุกจำนวนในการเรียงหมอน 6 ชั้นเนี่ยมารวมกันทั้งหมดเลย ก็คือ 1 3 5 7 9 11 เนี่ยนำมาบวกกัน ก็จะได้หมอนที่ใช้ทั้งหมด 36 ใบค่ะ ต่อมาถ้าเราเรียงหมอน 7 ชั้นล่ะ จำนวนชั้นอื่นๆเราก็รู้หมดแล้ว ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 ชั้น 6 ชั้นที่ 7 คิดว่าจะต้องใช้หมอนกี่ใบคะ ก็ต้องใช้หมอน 13 ใบ ทีนี้ 36 บวกกับ 13 เป็น 49 ต่อมาถ้าเรียงหมอน 8 ชั้นล่ะ ก็เราก็ทราบหมดแล้วเนาะว่าตั้งแต่ชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 7 เนี่ยแต่ละชั้นมีกี่ใบเราก็ใส่ตัวเลขไป ชั้นที่ 8 ก็ต้องเป็นกี่ใบคะ 15 เนาะ49 กับ 15 บวกกันได้ 64 ใบค่ะ ทีนี้เราก็ทราบแล้วว่าถ้าเราเรียงหมอนเนี่ย 8 ชั้นต้องใช้หมอนทั้งหมด 64 ใบนั่นเอง ทีนี้มาดูในคำถามข้อที่ 2 เขาบอกว่าถ้าทางร้านมีหมอนขวาน 100 ใบ จะเรียงได้ทั้งหมดกี่ชั้น และชั้นล่างสุดมีกี่ใบ ทีนี้เราก็ต้องนำแบบรูปของการเรียงจำนวนชั้นเนี่ย เรียงต่อกันขึ้นไปเนาะจนกว่าจะครบ 100 ใบ ถึงจะนับจำนวนชั้นได้นะคะ อันนี้ที่เราทราบเนี่ยตอนนี้เราทราบของจำนวนหมอน 8 ชั้นแล้วก็คือ 64 ใบใช่ไหมคะเราก็นำจำนวนชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 8 เนี่ยมาเขียนเรียงบวกกันเนาะ1บวก3บวก5บวก7บวก9บวก11บวก13บวก15อันนี้มี 8 ชั้นแล้วชั้นที่ 9 ชั้นที่ 9 ก็จะต้องใช้หมอนกี่ใบคะ ใช้หมอน 17 ใบ ชั้นที่ 10 ใช้หมอน 19 ใบ ทีนี้ถ้าเรานำตั้งจำนวนเนี่ย 1 3 5 7 9 11 13 15 17 19 นำพวกนี้ บวกกันได้ 100 ใบพอดี แล้วทีนี้ เราก็มานับสิคะว่า ชั้นสุดท้ายเนี่ย เป็นชั้นที่เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชั้นสุดท้ายเป็นชั้นที่ 10 แสดงว่าหมอน 100 ใบเนี่ยจะเรียงหมอน ขวานได้ทั้งหมด 10 ชั้น ชั้นล่างสุด ก็คือตัวเลขสุดท้ายนะคะ คือเลข 19 ก็คือมี 19 ใบนั่นเอง ลักษณะการเรียงหมอนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ ชั้นล่างสุดก็จะมีจำนวนหมอนมากที่สุดนะคะ ลักษณะการเพิ่มก็เป็นลักษณะการบวกเพิ่มแบบเลขคี่แบบนี้นะคะ 1 3 5 7 9 11 13 15 17 19 แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ การคิดก็คล้ายๆกับข้อที่เลี้ยงลูกเต๋านะคะ ก็คือคิดเป็นชั้นๆขึ้นไปนะคะ ซึ่งอันนี้การหาวิธีทำโดยการสร้างตารางก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ หรือจะใช้การเขียนบรรยายก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ